สวัสดีกันอีกครั้งครับ ตอนเย็น เมื่อกี้ก็เพิ่งกลับจากที่ท่องเที่ยวนะฮะ ตอนนี้ก็มาลงแปลงสวนฮะเป็นพื้นที่ ทำการเกษตรของตัวเองนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการพูดคุยพบปะแลกเปลี่ยน ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปเป็นความรู้เป็น เขาเรียกว่าประกอบการตัดสินใจในการ ทำอาชีพของท่านก็ได้นะ ซึ่งผม ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมาย แต่ว่าก็ทุกวันนี้ก็พอที่จะจับต้องได้ ในเรื่องของการปลูกพืช ปลูก ไม้ผลนะหรือว่าปลูกพืชผักต่างๆ หรือปลูกแม้แต่ข้าวนะ ซึ่งความคิดผมก็คิดว่าถ้า ตราบใดที่เราคนเรายังกินข้าว ดำรงชีพด้วยการ บริโภคข้าว โดยที่ ไม่สามารถที่จะมีตัวอื่นมาทดแทน เช่นอาหารประเภทอาหารสังเคราะห์หรืออะไรต่างๆ ที่ เขาอาจจะมีการวิจัยหรือมีการหยิบยกขึ้นมา แต่ส่วนนั้นไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญ ปัจจัยสำคัญก็คืออาหาร แล้วที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารที่ปลอดภัย ฉะนั้นผมคิดว่าคนกินข้าวก็ควรจะปลูกข้าวกิน อันนี้สำหรับ ในแนวคิดของความเป็นเกษตรกรนะครับ ไม่ได้ก้าวก่ายภาคส่วนอื่นๆที่ ท่านมีหน้าที่การงานหรือว่ามี รายได้ที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างดีนะครับ ซึ่งอาชีพเกษตรกรรมนะก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เหมาะสมนะครับ สำหรับประเทศไทยของเรา ซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ อย่างแถบ ตะวันออกกลางหรือ ประเทศต่างๆ ที่เขาสามารถที่จะทำ เป็นฟาร์มแล้วก็ผลิต อาหารที่ปลอดภัยที่มีคุณภาพ แล้วก็มีราคาสูงได้ แต่ในเมืองไทยของเราเนี่ยก็ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องลงทุนถึงขนาดนั้นไม่ต้องทำเป็นโรงเรือนหรือเป็นพื้นที่ เฉพาะ หรือปรับสภาพอากาศ ซึ่งมันก็เป็นการทุ่มทุนมหาศาล แต่เขาก็คุ้มในส่วนนั้นนะที่เขาได้ทำ ลงไปแล้ว เพราะว่าอาหารยังไงก็ยังเป็นอาหาร อาหารก็ยังไงก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ มนุษย์ก็ยังต้องพึ่งพาอาหาร ในส่วนที่ผมทำก็คือทำก็ เริ่มจากความสนใจ เริ่มจากการเรียนรู้ลองผิดลองถูก ถามว่าเจ๊งไหมเจ๊งเจ๊งเยอะเจ๊งมาเยอะกับพืชหลาย ๆ ตัว แต่ก็อาศัยว่าใจสู้ใจรักทำด้วยความสุข ก็ถามว่า มัน ตอบโจทย์ทุกตัวไหมก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกตัว บางตัวที่ไม่ได้เรื่องก็เราก็ทำใจนะกับส่วนตรงนั้น แต่ส่วนที่มันประสบความสำเร็จก็เป็นกำลังใจให้เราได้ ขับเคลื่อนต่อไปนะ ซึ่งไม่ได้เน้นว่ามันต้องทำให้ เรามีรายได้มหาศาลแต่เพียงแต่ว่าให้เราอยู่ได้ด้วย ลำแข้งของตัวเองอยู่ได้ด้วย ความ รู้ความสามารถของตัวเอง อยู่ได้ด้วยการ ทำจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงผู้ที่สนใจ ครับตราบใดที่เรายังกินอาหารเพื่อเลี้ยงชีพนะครับ การดำรงชีพด้วยการบริโภค และการบริโภคก็ต้องปลอดภัย ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญในการ ที่ผมได้ อยากจะพูดนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้บางสิ่งบางอย่างก็เป็นที่น่าเสียดายว่า คนส่วนมากก็ เสียโอกาสนี้ไปเพราะว่า ด้วยสภาพการต่างๆอย่างเรื่องที่ดินที่ทำกินอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะ ประคับประคองหรือว่า อดทนต่อ ช่วงเปลี่ยนผ่านผมเรียกช่วงเปลี่ยนผ่านซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสภาพเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยบางคนก็ต้องขายที่ขายทาง จนกระทั่งทุกวันนี้บางคนก็ยังไม่มีที่ทำกินนะเป็นของตัวเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเรามีที่ดินอยู่แล้วก็ถือว่าเรามีต้นทุนเกินครึ่ง ดินจะดีไม่ดีก็อยู่ที่การดูแลอยู่ที่การเอาใจใส่ และสิ่งที่เราทำก็คือถ้าทำด้วยใจทำด้วย ความ ต้องการที่จะทำมันก็เป็นความสุข มันไม่ได้ต้องให้ตอบแทนด้วย ผลประโยชน์หรือมูลค่าใดๆที่ เขาเรียกว่า ตีค่าเป็นราคาเป็นเงินเป็นทองอย่างเดียวสิ่งที่ได้ก็คือความสุข ได้มีได้กินได้ใช้สิ่งที่เราได้ ทำด้วยความสบายใจก็คือความปลอดภัยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ข้างหลังนะก็เป็นส้มเช้งนะครับซึ่งผมก็ทำรอบแรกก็ได้ไม่กี่ต้นนะ ลงไปราวๆสัก10ต้นก็เหลือไม่ถึง10ต้นแต่ว่ามันก็ ตอบโจทย์นะฮะ คือทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นผลผลิตที่มีคุณภาพเราก็ได้รับการยอมรับ จากผู้บริโภค ถึงแม้จะอยู่ในวงแคบๆนะฮะแต่ก็ ทำให้ผมมีกำลังใจพอสมควรนะครับที่จะ ต่อยอดในส่วนนี้นะครับออกไป อันนี้ก็เป็นเพียง พืชตัวหนึ่งนะครับที่หยิบยกขึ้นมาคือมันเป็นพืชที่ตอบโจทย์เรานะใน ขณะที่เราทุ่มเทแล้วก็เราเสี่ยงนะเสี่ยงที่จะทำ เสี่ยงที่จะเรียนรู้เสี่ยงที่จะลอง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะแต่เพียงแต่ว่า ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เยอะ สักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำให้เรามีรายได้ เป็นตัวเสริมนะเข้ามานะเพราะว่า ความต้องการ ของผู้บริโภคหรือว่าพี่น้องที่เพื่อนๆนะที่ได้ ชิมแล้วก็ ถือว่าติดใจในรสชาตินะครับโอเคครับสำหรับพืชตัวนี้ อันนี้ก็ ลองมาเข้าปีที่ ย่างเข้าปีที่6นะฮะ ซึ่งจริงๆผลผลิตก็ จะ ออกมาสักช่วงประมาณปีที่4ที่5นะฮะก็ให้เรารู้ให้พอให้เราได้ชิมดูนะว่า มันสามารถที่จะให้ผลผลิตเราได้นะแล้วก็ในเรื่องคุณภาพเรื่องต่างๆนี่ก็ การดูแลต่างๆมันก็มีเทคนิค บ้างนะครับ เทคนิคพิเศษบ้างมีเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าที่แน่ๆคือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ปุ๋ยแล้วก็ใช้ปุ๋ยที่ปลอดภัยครับ อันนี้ก็ นำทำเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ท่านใดที่สนใจหรืออะไรก็สอบถามได้นะครับ สำหรับข้อมูลการ ปลูกพืชตระกูลส้มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ ประสบความสำเร็จอย่างมากมายอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรนัก แต่เพียงแต่ว่าอาศัยจากประสบการณ์นี่ก็คิดว่าพอที่จะ ตอบปัญหาหรือถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆได้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่านที่ได้รับชมแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอกำลังใจนะครับหรือแสดงความคิดเห็นใดๆก็ได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ